สวัสดีค่ะแฟนเพจฮานอยคิดเล่นๆเป็นแนวทางนะคะ อันนี้เป็นแนวทางรัฐบาลนะคะของงวดวันที่16มีนาคมนะคะ เป็นแนวทางรัฐบาลนะคะงวดวันที่16มีนาคมนะคะ แนวทางรัฐบาลงวดวันที่16มีนาคมนะคะ สำหรับสูตรของแอดนะคะตัวเด่นวิ่งรูดของแอดมีอยู่8 4 1นะคะเป็นตัวเด่นวิ่งรูดนะคะ แต่แอดก็จับให้แค่6ชุดนะคะจับชุด2ตัวให้แค่6ชุดไปกลับกันเอาเองนะคะ แล้วก็มีตารางรวยให้นะคะตารางรวยให้สำหรับ แฟนเพจนะคะก็ไปจับวินเอาเองก็ได้นะคะ8 4 1นะคะ ตัวเด่นของแอดอยู่ตรงนี้นะคะ จริงๆแล้วก็มี0อีกตัวหนึ่งนะคะมี0อีกตัวหนึ่ง แล้วแอดก็จัดชุด3ตัวไว้ให้3ชุดนะคะเดี๋ยวลองมาดูนะคะถ้าชอบก็ค่อย ตามกันเอานะคะไปหาลอตเตอรี่เอานะคะ ถ้าตามสูตรของแอดก็จะมีประมาณนี้นะคะ แอดก็หาข้อมูลมาให้เท่าที่จะพอหาได้นะคะแล้วก็จับมาใส่กับสูตรของแอดเองนะคะ ตอนนี้ก็คือมี3ตัวของแอดก็คือ840เป็นเลขที่แอดชอบเป็นการส่วนตัวอยู่แล้วนะคะ ส่วน935และ640ก็คือ น่าจะมาจากสูตรของแอดนี่แหละค่ะก็คือเป็นตัวเลขที่แอดชอบนะคะเป็นเพียงแนวทางนะคะเอาไว้ดูเป็นแนวทางนะคะถ้าใครชอบก็ตามเหมือนที่แอดชอบได้นะคะ อย่าลืมนะคะกดไลค์กดติดตามให้แอดด้วยนะคะ เป็นเพียงแนวทางนะคะแนวทางของรัฐบาลนะคะ048417นะคะ3554แล้วก็46นะคะคือชุด2ตัวที่แอดจัดให้นะคะ ให้แค่6ชุดนะคะให้แค่6ชุดแล้วก็มี3ตัวอีก3ชุดนะคะ ให้เป็นแบบแนวทางนะคะให้เป็นแนวทางเป็นแนวทางสำหรับซื้อหวยลอตเตอรี่นะคะ อย่าลืมนะคะกดไลค์กดติดตามให้แอดด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดตัวเลขเด็ดๆทุกวันนะคะ อย่าลืมนะคะฮานอยกำลังเดินดีนะคะแต่สำหรับตรงนี้คือรัฐบาลนะคะรัฐบาลของงวดวันพรุ่งนี้นะคะ งวดวันที่16มีนาคมนะคะ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันในวันพรุ่งนี้นะคะว่าจะเป็นยังไงบ้างนะคะขอให้ทุกคนรวยๆเฮงๆปังๆทุกๆเลขทุกๆนัมเบอร์นะคะ ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ